สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตุ๊กตาพองลม ตุ๊กตาไดโนเสาร์ ยินดีนะครับ ยินดีผลิตทำได้ทุกแบบนะครับท่านใดที่จะไปจัดงานอีเวนต์นะครับ จัดงานตลาดนะจัดงานวันเด็ก จัดเทศกาลนะครับ เป็นแบบตุ๊กตาพองลมประติมากรรมพองลม ใส่ไฟได้ใส่อะไรได้นะครับ ตั้งมีทุกขนาดตั้งแต่ เราทำตั้งแต่ 2 เมตร 3 เมตรขึ้นไปครับ จนถึง 10 เมตรเลย เป็นตัวใหญ่ ๆ มีทุกพันธุ์เลยไดโนเสาร์มีเกือบทุกแบบนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ ชัดเจนชัยหมวกแดง นี่เลยตัวจริงเสียงจริงนะครับ ชัดเจนมั่นใจได้นะครับ สนใจสั่งซื้อทักไลน์แอดนะครับ ขอแนะนำเลยบางทีเราทัก inbox เนี่ยมันอาจจะช้า มันอาจจะช้านะ เพราะบางทีแอดมินผม คือเขาไม่ได้นำส่งมามันเห็นไม่ทัน บางทีแล้วมันเยอะ โอ้โห ลูกค้าทักมา ทักไลน์เนี่ย จะมีพนักงานแอดมินผมจะตอบไลน์เนี่ยมันจะเร็ว หรือไม่ให้ดีที่สุดคือโทรนะครับ สนใจจริง ๆ โทรเลยโทรปรึกษาสกรีนโลโก้ฟรี ออกแบบฟรีทำได้ทุกแบบ แบบเราโอ้โหมีเป็นพันแบบมีเป็นหมื่นแบบ ดูในเพจผมได้ ดูในเว็บไซต์ผมได้ ชัวร์ชัวร์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตุ๊กตาพองลม ตุ๊กตาไดโนเสาร์ ยินดีนะครับ ยินดีผลิตทำได้ทุกแบบนะครับท่านใดที่จะไปจัดงานอีเวนต์นะครับ จัดงานตลาดนะจัดงานวันเด็ก จัดเทศกาลนะครับ